ำหรับใครที่เกิดวันอังคารนะคะ ตั้งจิตนึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ และ พิมพ์เลยว่าคุณเกิดวันอังคารเพื่อให้คำทำนายนั้นสำฤทธิ์ผลนะคะ เรามาตั้งจิตดีๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนวันอังคารในเรื่องของการเงินการงานความรักจะเป็นยังไง เรามาดูในเรื่องของการเงิน หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ หมดเคราะห์หมดโศก หมดหนี้หมดสินลืมตาอ้าปากอะไรอีกอะฟ้าหลังฝน บัวพ้นน้ำอะไรอีกอะแม่นึกไม่ออกแล้วบอกเลยว่าไพ่ใบเนี้ย ก่อนหน้านี้คุณยิ้มทั้งน้ำตาพูดตรงๆยิ้มทั้งน้ำตา พยายามที่จะสู้พยายามที่จะหา แต่มีความรู้สึกว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเข้ามือซ้ายออกมือขวาแต่บอกเลยว่าไพ่ใบนี้หลังจากนี้คุณหมดเวรหมดกรรมหมดหนี้หมดสินแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณได้ไปตั้งจิตภาวนาอาจจะไปขอพรกับเทพเทวดาองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดและท่านได้ยินคำอ้อนวอนคำขอร้องของคุณ หลังจากนี้บอกเลยค่ะฟ้าเปิดดวงเปลี่ยนแน่นอนนะคะใครเกิดวันอังคารพิมพ์เลยฟ้าเปิดดวงเปลี่ยน การเงินหลังจากนี้นะคะก่อนหน้านี้ จะไปหาพึ่งพาใครเขาก็หันหลังให้นะคะแต่ตอนที่เรามีเนี่ยเราช่วยทุกคนเราเป็นคนใจดีใจใหญ่ใจป๋าแต่พอเราหมดหรือเรามีปัญหา ไปหาปุ๊บโอ๊ยไม่ว่างบ้างแหละต้องใช้เงินบ้างแหละบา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 แต่ตอนเราเนี่ยไม่มียังต้องหาช่วยเขานะคะแต่บอกเลยว่าหลังจากนี้ไม่ว่าเราจะไปเอ่ยเงินกับใครเจรจาอะไรต่อรองอะไรกับใครในเรื่องเงินบอกเลยว่าเด่นมากในเรื่องของเงินนะคะต่อไปในเรื่องของการงานมาดูซิมันจะเด่นทุกเรื่องเลยไหม welcome ค่ะ welcome ค่ะวันอังคารบอกเลยว่ามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์สอบสัมภาษณ์สอบผ่านนะคะไม่ว่าจะไปสอบอะไรก็สำเร็จแน่นอนนะคะสำเร็จแน่นอนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์เรียกคุยมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องที่อยู่นะคะไพ่ใบนี้บอกว่าในการเรื่องการงานเนี่ยใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือตำแหน่งมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่ได้เข้าไปคุยตามนะคะอยากบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เข้าหูเข้าตาเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะหลังจากนี้ผลพวงแห่งความดีผลพวงแห่งการทำงานของหนูเนี่ยมันอาจจะไปเตะตาเขาบ้างนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่เลียไม่เป็นประจบไม่เป็นหนูเป็นคนที่ ใช้ความสามารถแลกความสำเร็จอะหนูไม่ได้ใช้ การเลียแลกความสำเร็จนึกออกไหมมันเลยกลายเป็นแบบเราเลยกลายเป็นทำอะไรมันก็เลยช้ามันก็เลยแบบไม่เร็วไม่พัฒนาเหมือนคนอื่นเขาแต่บอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่ดวงมันเปิดอะนะคะเมื่อไหร่ที่ดวงมันเปิดหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองใครเห็นก็มีนะเมตตาแน่นอนบอกเลยการเงินการงานคือปังมากนะคะรวมไปถึงใครที่มีธุรกิจ นะคะใครที่มีธุรกิจส่วนตัว grand opening นิดหนึ่งสมมุติเรามีร้านค้าเป็นออฟไลน์แล้วออกออนไลน์เลยค่ะมันนามันโหนกเลยอย่ากลัวอย่าอายนะคะบอกเลยว่าการงานก่อนหน้านี้มันแบบนั่งตบยุงบ้างแหละอะไรบ้างแหละแต่ไพ่ใบนี้ลูกค้าเก่าๆจะกลับมารวมไปถึงลูกค้าใหม่ๆจะมองเห็นนะคะใครที่มีหน้าร้านเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟหน้าร้านแก้เคล็ดเลยนะคะ อะไรที่มันมืดอะไรที่มันปิดอะไรที่มันบังมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะบอกเลยว่าปังมากใครที่เกิดวันอังคารการเงินการงานปังขอดูเรื่องความรักหน่อยนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในเรื่องของความรัก แต่ความรักอะ รอใครอยู่คะ รอใครอยู่ลูก ไพ่ใบนี้มันเหมือนเราเป็นคนที่ศรัทธาความรักมากๆเลย เป็นคนที่รักใครอะรักคนยากนะเป็นคนมีกำแพง เป็นคนมีตรรกะในเรื่องของความรักเพราะเกิดจากความกลัวหรือผิดพลาดที่มันผ่านมามันเลยทำให้เรารักคนยากขึ้นไว้ใจคนยากขึ้น แต่เมื่อไรที่ได้รักใครนะบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ยอมอดเพื่อให้เขาอิ่ม ยอมยิ้มให้เขาข้างหลังร้องไห้เลือกที่จะให้คนที่เรารักอ่ะเห็นในมุมแค่เรามีความสุข แต่มุมที่ทุกข์มุมที่เสียใจเราจะเก็บไว้คนเดียว นะคะบอกเลยว่าไพ่ใบนี้ สำหรับคนที่มีคู่นะเวลาเนี้ย มันเหมือนความรู้สึกคือ มันเหมือนไร้ตัวตน มันมีค่าเวลาที่เขาต้องการ นะคะมันเหมือนเราพยายามหลอกตัวเองว่าเรามีความสุข เราพยายามหลอกคนรอบข้างว่าเรามีความสุข แต่จริงๆแล้วอ่ะแม่งโคตรทุกข์เลยแต่บอกใครไม่ได้ เพราะอะไรคนข้างนอกมองเข้ามาอุ้ยครอบครัวนี้คู่นี้น่ารักจังเลย นั่นคือภายนอก ภายในโคตรทุกข์ แต่เราก็ยังศรัทธาในความรักว่า สักวันหนึ่งความดีของเรานี่แหละจะทำให้เขาเปลี่ยนหรือทำให้เขากลับมา ข้อหนึ่งนะคะ ความดีแลกความรักไม่ได้ มันแลกเปลี่ยนกันไม่ได้คนไม่รักก็คือไม่รัก คนที่เขาไม่เห็นค่าก็คือไม่เห็นค่า ตอนนี้ที่เขาอยู่กับเราเพราะเรามีผลประโยชน์กับเขาหรือเปล่าเอาไว้เลี้ยงลูกหรือเปล่าเอาไว้ดูแลบ้านหรือเปล่าเอาไว้ให้แค่มีใครหรือเปล่า คุณมีค่าแค่นั้นใช่ไหม ถามตัวเองเข้าไปลึกๆนะคะว่าเจ็บพอหรือยัง ให้เขาด้อยคุณค่าตัวเองทำไมทั้งที่หน้าที่การงานก็ดีหน้าตาก็ดี หาดีกว่านี้ยังได้ นะคะ สำหรับใครที่มีคู่คุณต้องคิดเยอะๆคุณต้องคิดเยอะๆว่า เราควรที่จะรักตัวเองเป็นสักทีหรือยังแค่นั้นเลยนะคะส่วนใครที่ยังโสดหยุดค่ะ หยุดค่ะห้ามมีคู่ตอนนี้ค่ะสงกรานต์คืออารมณ์เหมือนไปแอลเล่นๆค่ะไปเตาะเล่นๆห้าไม่ถึงกับห้ามละกันถ้าจะคบต้องมีระยะ ต้องมีระยะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าไปเจอจะเจอผู้ชายที่โสดปากบอกโสดที่บ้านนี่มีทั้งลูกทั้งเมียนะคะจะเจอแต่พวกที่ เป็นอหวังตระกูลหูดำ เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาหวังอะไรบางอย่าง ซึ่งเราจะเจอแต่ของมีเจ้าของของไม่จริงใจช่วงนี้งดก่อนนะคะช่วงนี้โสดแล้วรวยบอกเลยช่วงนี้โสดและการเงินการงานปังนะคะเอาเงินที่เราจะไปเปย์ผู้ชายเอาเงินที่เราจะไปเที่ยวกับผู้ชายเอามาเปย์ตัวเองค่ะมาฉีดหน้าทำจมูกทำตาทำให้สวยนะคะแต่ว่าเดือน2เดือนนี้อย่าพึ่ง เพราะว่าถ้าสมมติ ช่วงนี้มีแฟนแล้วเราไปยุ่งกับบุคคลที่2บุคคลที่3 หน้าที่การงานศักดิ์ศรีอะไรทุกอย่าง เราจะล้มทั้งกระดานเลยนะ ถ้าเลือกที่จะเดินเข้าไปเป็นโลกใบที่สองใบที่สามของใคร ต้องยอมรับผลของมันด้วยนะคะ และก็ใครบางคนที่ ปกปิดปิดบังอะไรในเรื่องของความรัก ตอนนี้ถูกจับตามอง อาจถูกเปิดเผย เปิดโปงเพราะคนอื่นให้ระวังนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ